นะครับเนาะเดี๋ยวผมพามาเบิ้งนะครับเนาะของ ต้นนะครับเนาะสักเนาะที่ผมไปขอรับมาจากพ่อช้ำกำใหม่นะครับผมปลูกลงดินในประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะแต่ผมขอมา2 เดือนแล้วนะครับก็คือไปขอมาเดือนหนึ่งตั้งตากแดดไว้นะครับ 2-3 อาทิตย์นะครับเนาะค่อยเอามาปลูกนะครับพอเดือน6ปลูกเดือน7เนาะถึงฝนจะดีขนาดไหนนะครับเนาะผมก็ยังบ่ปลูกเพราะว่าผมขี้คร้านมาซ่อมนะครับเนาะโอกาสที่เขาจะมาซ่อมนะครับเนาะ มาแซมนะครับต้นไม้ที่ตายไปเพราะว่าบ่เคยถึกแดดนะครับเนาะใบร่วงไปนะครับตายโอกาสแบบนั้นมันสูงเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นต้นยางนานะครับเนาะศอกคุณศอกกับผม สักนะครับเนาะยางนา พยุงนะครับเนาะแล้วก็ประดูนะครับเนาะ พยุงนะครับเนาะผมขอมานะครับเพิ่นให้มาอยู่ประมาณ 20-30 เซนเขาก็สลัดใบออกนะครับเนาะรากบ่ทะลุถุงนะครับเนาะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มมีกิ่งแขนงนะครับเนาะเริ่มมี กิ่งที่นะครับเขาจะสามารถเลี้ยงลำต้นของเขาได้นะครับเนาะบ่ตายนะครับเนาะอันไหนที่รากทะลุถุงที่ผมบ่เอามาปลูกผมอนุบาลไว้นะครับเนาะรดน้ำไว้ก่อนเนาะ ส่วนอันไหนที่บ่รากบ่ทะลุถุงนะครับสูงประมาณ 20-30 เซน สามารถเอามาตั้งตากแดดไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วก็เอามาปลูกได้เลยนะครับเนาะเขาสลัดใบกระจังให้เขาแตกแขนงใหม่นะครับเนาะงามเนาะเดี๋ยวก็งามนะครับเนาะอันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ประดูอันเนี้ยนะครับ ประดูนะครับเป็นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดนะครับปลูกง่ายก็หลายๆต้นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพยุงสักยางนาตะเคียนมะฮอกเอียงกระซามนะครับประดูโอกาสตายน้อยอีหลีครับผมแม่นรากทะลุถุงแบบใด ก็ยังปลูกรอดนะครับเนาะแม่นใบบ่มีเขาก็จะแทงยอดใหม่เนาะกะผู้ใดอยากปลูกไม้นะครับเราก็ให้เหลือหลายนะครับ เน้นให้ปลูกประดูนะครับเนาะแต่ว่าก็มีใบอื่นไม้สักไม้พยุงยางนาแกมไปน้ำนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับเนาะ ไม้สักเนาะครับเนาะที่ปลูกไว้นะครับเนาะนี่ละ เดือนหนึ่งนะครับเนาะประมาณเดือนนี่แหละนะครับเนาะเนี่ยยางนาบ่ทันได้แทงยอดนะครับเนาะเขากำลังตั้งตัวอยู่นะครับเนาะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะปลูกไว้กับหญ้านี่ละ เดี๋ยวเขาก็นะครับเซ็ตกับของนะครับเนาะ หน้าแล้งนะครับเนาะเขาคอยมาจัดการหน้าฝนก็เบิ่งเชียเอานะครับอย่าให้เชียไม้พันนะครับเนาะอันเนี้ยนะครับก็เป็นสักนะครับพยุงนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เป็นยางนานะครับเนาะแล้วก็สักนะครับไปยังเสียนะครับ ในใจผมนะครับเนาะคือผมอยากได้ต้นสักนะครับเมดสุดต้นเมดสุดแถวเลยแต่ว่าก็ต้องปลูกให้มันมีไม้อื่นนำนะครับเนาะเป็นอย่างคือจังสั้นธรรมชาติมันจะจัดสรรนะครับแม้นผมมักต้นสักนะครับมันราคาแพงหรือผมมักต้นพยุงผมอยากมีเฮียนไม้พยุงมีเฮียนไม้สักขนาดใดก็ตามนะครับเนาะคือจังเฮาเนี่ยเฮาบ่กินดอกแต่ทอดไข่จะไปกิน3คาบจังใดนะครับการกินปุ๋ยของต้นไม้นะครับเนาะเขาก็ต้องกินหลากหลายนะครับเนาะเขาจะสามารถบำรุงเนาะ ต้นไม้นะครับเนาะเขาถืกแดดนะครับ ถ้าเขายืนไม่ได้ไม้ป่าเดียวกัน ไม่ได้ไม้สักนะครับ การที่นะครับเนาะจะให้เขาใหญ่เลยนะครับเนาะมันน้อยนะครับ เขาต้องนะครับแย่งกันขึ้นนะครับกับไม้อื่นนะครับเนาะแล้วเขาก็กินใบไม้ของไม้อื่นนะครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยนะครับในการบำรุงเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นกับฝนตกนะครับเนาะเสียงฝนนะครับถึง มาอาชีพเนาะครับเนาะกับบรรยากาศนะครับเนาะขอนแก่นนะครับนะตอนนี้เนาะกะต่อไปเดี๋ยวก็มีป่าไม้สักนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับเอาไว้ถ้าอวดกับนะครับต้นที่เพิ่นเฮ็ดนะครับก็คือต้นกล้วยเนาะกะนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับ การปลูกไม้ป่าไม้สักนะครับเนาะหรือผู้ใดสนใจนะครับอยากจะได้นะครับเนาะ ไม้สักนะครับเนาะหรือ เงาสักนะครับเนาะเอาไว้ไปปลูกที่หัวที่สวนนะครับก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับเนาะมีจำหน่ายตั้งแต่บาท50นะครับ2 บาทนะครับ3 บาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะอันนี้ก็ให้เบิ้งนะครับ แท่งยอดแล้วนะครับสำหรับ นะครับต้นยางนาต้นนี้เนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับมื้อนี้กับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ